ทั้งตัวนะครับ ประเภทซาดิสนะครับ หลังจากนั้นก็เคยมาขอร้องผมไม่ให้ผมแถลงข่าวนะครับ เรื่องนี้นะครับก็มีการสั่งฟ้องไปแล้ว ต่อมาได้ย้ายมาอยู่ที่อัยการจังหวัดนนทบุรี ก็มาก่อเรื่องคดีชั่วๆอีกก็คืออัยการท่านนี้เนี่ยถ้าใครจะวิ่งคดีเขาเรียกว่า one stop service นะครับ เวลาคุณไปสำนักงานเขตก็จะมีโต๊ะบริการเขาเรียก one stop service อัยการชั่วๆคนนี้ตั๊ติ้งโหน่งเนี่ยก็ถือว่าเป็นอัยการ one stop service คือใครจะล้มคดีใครจะวิ่งคดีให้หลุดพ้นคดีต้องมาหาอัยการตั๊ติ้งโหน่งหรืออัยการชั่วๆนะครับ คนนี้เพื่อให้ตัวเองหลุดพ้นคดีนะครับ ในการวิ่งเต้นล้มคดีนะครับเขาเรียกอัยการตั๊ติ้งโหน่งนะก็ เหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้น สุดท้ายนะครับ ก็ได้มีการ ทำร้ายอัยการผู้หญิงนะครับ ที่ทำคดีศัลยกรรม ด้วยการข่มขู่คุกคามไม่พอนะครับ ยังมีการเอาน้ำมันเบรกไปราด เอา ตะปูเจาะยางล้อนะครับ เหมือนเรือใบนะแล้วก็มีการมอบตัวของคนที่ก่อเหตุเพราะหน้าเรือนจำหน้าเรือนจำหน้าศาลจังหวัดนนทบุรีมีกล้องวงจรปิด ปรากฏภาพชัดเจนว่าไอ้ผู้ต้องหาทั้งสองคนเนี่ยเดินไปหาไอ้ตั๊ติ้งโหน่งนะครับ แล้วก็มีความเชื่อมโยงกับตั๊ติ้งโหน่งนะสุดท้ายก็มีทนายความไปกับไอ้ผู้ต้องหาทั้งสองคนไปมอบตัวนะครับ ที่ ในจังหวัดนนทบุรีผมไม่เอ่ยชื่อโรงพักแล้วกันนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยคดีก็เงียบหายไปนะครับไอ้ตั๊ติ้งโหน่งเนี่ยวันที่ 10 กุมภาพันธ์จะได้เลื่อนตำแหน่งพี่น้องประชาชนคิดดูสิครับว่าในวงการอัยการขออนุญาตทานน้ำวันนี้เพราะว่าวันนี้พูดเสียงดัง อัยการตั๊ติ้งโหน่งมันทำชั่วแสนชั่วข่มขืนเมียชาวบ้าน ในวงการอัยการสูงสุด ผมไม่รู้ว่าอยู่กันยังไงกนออยู่กันยังไงปล่อยให้อัยการชั่วๆคนเนี้ยข่มขืนเมียชาวบ้านเนี่ยนะครับ มีคดีความอยู่ แล้วก็มาสั่งคดีโดยไม่ชอบอีก เอาคดีของอัยการเจ้าของสำนวนผู้หญิงที่เป็นคนตรงฉินที่เป็นคนดีของวงการอัยการนะครับ ผมถามท่านอัยการสูงสุดว่า ท่านจะอยู่ยังไงปล่อยให้อัยการผู้หญิงคนหนึ่งตัวเล็กๆนะครับ อยู่ที่จังหวัดนนทบุรี ถูกข่มขู่คุกคามราดน้ำมันเบรกถูกเจาะยางล้อถูกข่มขู่ฆ่านะครับ โดยคนชั่วๆที่เป็นอัยการชั่วๆคนหนึ่งเนี่ย ท่านอยู่กันยังไง ในวงการอัยการอยู่กันแบบนี้เหรอครับ ผมถามหน่อย ผมเป็นประชาชนคนธรรมดาคนหนึ่งนะครับ ที่ชอบเสือกเรื่องชาวบ้านบังเอิญว่ามีคนมาร้องผมให้ช่วยท่านอัยการผู้หญิงท่านนี้ ซึ่งท่านน่าเห็นใจมาก และเพราะท่านเป็นคนดีเราจะปล่อยให้อัยการคนดีๆแบบนี้นะครับ ต้องถูกฆ่าก่อนหรือไง ท่านถึงจะลงมาช่วยดูแล ท่านอัยการสูงสุด ผมไม่รู้ว่าท่านอยู่ยังไง ท่านมีความสุขมาก ท่านเป็นอัยการของแผ่นดินนะ ท่านปล่อยให้อัยการผู้หญิงคนนี้ อยู่แบบ ถูกคุกคามถูกเจาะยางล้อถูกราดน้ำมันเบรกโดยอัยการชั่วๆและมันยังเสือกแต่งตั้งอัยการชั่วๆเนี่ยจะได้มาเป็นผู้กลั่นกรองที่อัยการจังหวัดอยุธยาอีกวันที่10 กุมภาพันธ์พี่น้องประชาชนคิดดูสิครับว่า นี่คือความระยำอัปปีไหมในวงการอัยการที่อัยการคนดีๆคนหนึ่งถูกรังแกถูกข่มขู่คุกคามในการไอ้ที่อัยการชั่วๆวิ่งรับล้มคดี One Stop Service มาพี่น้องประชาชนคิดดูสิครับว่าขนาดอัยการยังถูกข่มขู่ฆ่านะเหมือนคล้ายๆกับคดีคุณบรรยินไปฆ่าพี่ชายของผู้ว่าศาลอาญาใต้ท่านประธานศาลฎีกาท่านไม่ได้นิ่งนอนใจท่านจี้ไปที่กองปราบปรามท่านจี้ไปที่หน่วยงานนะครับจนกระทั่งสามารถจับบรรยินกับพวกนะครับโทษประหารชีวิตได้แต่คดีนี้ผมถามเลยว่าท่านอัยการสูงสุดท่านได้ทำไหมประสานไปยังกองปราบปรามไหมประสานไปยังผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางไหมประสานไปยังผบ.ตร.ไหมท่านก็ไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลยท่านก็อยู่แบบแม่งเอาตัวรอดอย่างเดียวแต่ปล่อยให้อัยการผู้หญิงคนหนึ่งต้องมาตกระกำลำบากโดยที่ไม่มีใครสนใจแยแส วันนี้เนี่ยผมถามเลยว่า นะวันเนี้ย ข่าวออกเนี่ยตั้งแต่วันที่19 มกราคม 2564 พี่น้องประชาชนคิดดูสิครับว่า <coughs> อัยการแม่งยังไม่ได้รับความคุ้มครองเลยเพราะอะไรเพราะอัยการสูงสุดแม่งไม่สนใจเพราะไม่ใช่พวกกูนะ วันนี้อัยการชั่วๆที่ข่มขืนเมียชาวบ้านนะครับพี่น้องประชาชนคนทั้งประเทศฟังนะครับอัยการชั่วๆคนนี้ข่มขืนเมียชาวบ้านมีคดีถูกดำเนินคดีที่สภ.เมืองปทุมธานีโดยหัวหน้างานสอบสวนพันตำรวจโทสมยศถ้าผมจำไม่ผิดเพื่อนผมเองนะเป็นคนสั่งคดีนะครับและอัยการสั่งฟ้องทำความชั่วเลวทรามที่ปทุมธานีจนกระทั่งย้ายมาอยู่ที่นนทบุรีนะและวันนี้เนี่ย มาร่วม One Stop Service ในการล้มคดีสั่งคดีโดยไม่ชอบปรากฏว่าต้องขอบคุณผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งนะครับพี่แซคผมนะพลตำรวจโทอำพลบัวรับพร สั่งมีความเห็นสั่งแย้งครับคดีนี้หลังจากที่อัยการชั่วๆ One Stop Service สั่งไม่ฟ้อง ปรากฏว่า ท่าน <coughs> ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งมีความเห็นสั่งแย้งแต่ที่น่าเสียใจคือคดีมันไม่ไปถึงไหน มันไม่สามารถเชื่อมโยงไปถึงอัยการชั่วๆคนนี้ได้เพราะความล่าช้า ผมกราบเรียนท่านผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางท่านผบ.ตร.พลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขนะครับว่า ผมกราบเรียนเลยว่า ขอให้ท่านลงมาช่วยคลี่คลายคดีของท่านอัยการนะครับ ผู้หญิงท่านนี้หน่อย ก่อนที่ท่านจะต้องเสียชีวิตเพราะคนชั่วๆคนเลวๆเพราะอะไรไหมครับเพราะว่า มันกลัวความลับเปิดเผยที่มันทำ One Stop Service นี่คือวงการอัยการที่น่ากลัวที่สุดเพราะว่าพวกนี้ ถึงเวลาไม่ช่วยเหลือกัน นะช่วยกันแต่เรื่องทุจริตแต่เวลาคนดีๆเนี่ยถูกรังแกถูกคุกคามน้ำราดน้ำมันเบรกถูกจ่อยาร้อยหน้าสำนักงานอัยการหน้าศาลพี่น้องประชาชนคิดดูสิครับว่า เหตุการณ์แบบนี้ นะ มันเกิดอะไรขึ้น นะครับ พี่น้องประชาชนคิดดูสิมันเกิดอะไรขึ้น ถ้าวันนี้อัยการสูงสุดยังนั่งเฉยมึงลาออกไปได้แล้วนะอย่าเป็นเลยอัยการสูงสุดนะตั้งแต่คดีบอสอยู่วิทยาแล้วจริงๆถ้ากูเป็นมึงเนี่ยกูไปนอนแล้วเหี้ยกูลาออกแล้ว เสียหายชิบหายวงการอัยการตั้งแต่คดีบอสอยู่วิทยามาจนถึงคดีท่านอัยการผู้หญิงท่านนี้มึงยังเฉยเลย เนี่ยนี่คือความบัดซบความอัปยศของวงการนะครับที่ไม่มีใครช่วยเหลืออัยการผู้หญิงท่านนี้กูเสือกไงเพราะว่า ทนไม่ได้ที่เห็นอัยการผู้หญิงท่านนี้ถูกรังแกถูกข่มเหงนะถูกคุกคามโดยอัยการชั่วๆคนนี้และอย่าลืมนะวันที่10 กุมภาพันธ์มึงอย่าเสือกแต่งตั้งมันมาเป็นผู้กลั่นกรองที่อัยการพระนครศรีอยุธยาอีกล่ะถ้ามันได้เป็นเนี่ยโอ้โหเหี้ย กูแม่งขยี้เช็ดเม็ดเลยแต่บอกให้ทุกสัปดาห์แล้วกูจะพูดถึงเรื่องเนี้ยถึงมึงทุกวันทุกวันทุกวันคอยดูแล้วกันไอ้คนที่แต่งตั้งอัยการชั่วที่ข่มขืนเมียชาวบ้านเนี่ยได้เป็นผู้กลั่นกรองที่ อัยการคดีอัยการที่ศาลอัยการจังหวัดพระนครศรีอยุธยากูจะขยี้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 แม่งให้มันเจ๊งไปข้างนึงเลยอัยการพระนครศรีอยุธยาเนี่ยนะครับถ้ามันได้เป็นนะจะขยี้แม่งอัยการสูงสุดเช็ดเม็ดแล้วกูจะขยี้กนอด้วยนะที่ผ่านมาเนี่ยแม่งทั้ง นะทั้งคดีบอสอยู่วิทยาเนตร ก็แม่งเปลี่ยนกรรมการสอบ2ชุด <coughs> คดีอัยการปรเมศแม่งก็แต่งตั้งไปสุดท้ายถูกตีกลับมาเสียหน้าชิบหายมึงยังเสนอหน้ากันอีกนี่คือความ ย่ำแย่ของระบบกระบวนการยุติธรรมไทยนะถ้าอัยการเป็นอย่างนี้อัยการเนี่ยเขาเรียกอัยการของแผ่นดินนะครับ แต่ถ้ามึงปล่อยให้อัยการชั่วๆในวงการเนี่ยอยู่อย่างเงี้ยมึงอย่าเป็นกันเลยนะไปเป็นโจรดีกว่าอย่าเป็นอัยการเลยอัยการชั่วๆที่ข่มขืนเมียชาวบ้านแบบนี้ไอ้อย่างนี้มันเป็นอัยการได้ยังไงมันไม่ข่มขืนเมียชาวบ้านซาดิสกัดเขาเนี่ยนมเนิมอะไรเนี่ยเขียวช้ำหมดเลยช้ำเลือดช้ำหนองหมดนะไอ้ห่าวันนี้มันยังได้เป็นอัยการมึงคิดดูกันนะว่าประเทศไทยนะต้องรอให้ศาลสั่งคดีถึงที่สุดก่อนมึงถึงจะไล่มันออกวินัยมึงตั้งมันได้แล้วอัยการสูงสุดนะ มีสมองมั่งไอ้ห่าไม่ใช่มึงนั่งกันอย่างนี้ มึงไม่ช่วยเขาไม่เป็นไรเดี๋ยวกูช่วยเองอัยการผู้หญิงท่านเนี้ยนะเดี๋ยวจะไปบี้เลยบี้ตำรวจให้เร่งคดีให้เร็วกว่านี้นะครับไม่ใช่อยู่กันอย่างนี้นะเดี๋ยวจะไปยื่นหนังสือต่อผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติไปยื่นหนังสือต่อผู้บัญชาการสอบสวนกลางให้ช่วยเร่งรัดคดีท่านเนี่ยลงมาคลี่คลายคดีท่านอัยการผู้หญิงท่านนี้ที่ถูกข่มขู่คุกคามราดน้ำมันเบรกแล้วก็เจาะยางล้อนะครับอ้าว อันนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่สำคัญนะครับสำหรับวงการอัยการนะที่คุณต้องรู้ทุกคนนะว่าเกิดอะไรขึ้นในวงการอัยการคดีบอสยังไม่อยากขยี้เพราะอยู่ในกรรมาธิการแต่บอกได้คำเดียวเลยว่าพี่น้องประชาชนรู้ไหมว่ามีใบหนึ่งที่อัยการเซ็นเลยว่าให้ชะลอคดีแม่ง5 ปีพี่น้องประชาชนคิดดูแล้วกัน จนมันหนีไปถึงต่างประเทศแล้วนะอันนี้คือคดีบอสอัปยศไหมอัยการบอกให้ชะลอคดีมีใบชะลอคดีนะผมอยู่ในกรรมาธิการผมทราบอยู่เนี่ยคิดดูแล้วกัน ต่อมาเรื่องกอกๆมั่งนะครับพรุ่งนี้ผมมีการไปดำเนินคดีกับผู้ใหญ่หมู่2นะครับที่เป็นผู้ใหญ่บ้านกกอกในข้อหาเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบมาตรา157ในกรณีที่ตัวเองเนี่ยนะครับเป็นผู้ใหญ่บ้าน <coughs> ที่อยู่มีบ้านอยู่ติดกับนายชัยพลวิภากับพวกนะครับแล้วก็ตัวเองไปเป็นยูทูบเบอร์แล้วก็ เมียก็มีรายได้จากการทำกับข้าวนะครับให้กับยูทูบเบอร์ต่างๆโดยอ้างว่าเป็นเงิน FC บริจาคมานะครับ